เอาดิ ไปเก็บดิ
พี่ชิวก็ไปเก็บดิ
ไม่ต้องเถียงกันเลย ไปทั้งหมู่อ่ะ
จ้า
เก็บไปนะ ไม่มีอะไรเลย
จริง
พ่อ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 ผี
นี่วิธีถอยหลังดู นี่ ขั้นแรกเอนตัวไปข้างหน้า ต่อไปเอนตัวมาข้างหลังแล้วประคองตัวแบบนี้ นี่เอนตัวมาข้างหน้าอีก
เป็นไงพี่ชิว
แบบนี้ประคองตัวให้ได้
ทำได้ไหมมันเฮีย
ทีนึง
ฮึแค่พี่ขี่ได้ก็เก่งอะน้อง จะให้พี่ถอยหลังกับยืนขาเดียวเฮ้อไม่เอาอะ แต่พี่คว่ำแต่หน้าเราหล่อเสียโฉมหมด
โหพี่ชิวเกินไปมันไม่ยากอย่างนั้นหรอก
ใช่มันไม่ยากหรอกแต่น้องอ่ะขี่ขาเดียวให้ดูน้องอ่ะไปซ้อมมาแล้ว
เฮ้ยขี่ได้เหรอพี่ขี่ไม่ได้เลย
ดู
อุบ้า ขี่ได้จริงด้วย เอาซะพี่อายเลย
เป็นไงพี่ชิว
เป็นไงล่ะพี่ชิวขี่ล้อเดียวเป็นเกินน้องอีกแต่น้องอ่ะขี่เก่งกว่าพี่ชิวอีกตอนเนี้ย
เดี๋ยวซ้ำเติมพี่ดิ กลับบ้านดีกว่าไปะจะมืดละ
ไปกลับบ้านกัน
ไปกลับบ้าน เป็นไงพี่ชิวขี่ได้ไหม
ค่อยลองดีกว่าไหนน้องโชว์หน่อยขาเดียวอ่ะ
ขาเดียวอะลองดู
แม่ จะพาพวกเราไปกินข้าวตอนไหนพวกเราเริ่มหิวแล้วนะ
ใช่
ใช่หนูอ่ะเริ่มหิวแล้วอ่ะ
ก็ต้องรอน้ำขิงก่อนอะน้ำขิงอะเลิกเรียนพิเศษทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเลยแม่
โอ้โห หิวตายพอดี
ไม่เป็นไรน้องทนได้เพื่อครอบครัวกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่หนักแน่นดุดันไม่เกรงใจใครเชล รอแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้ว
โอ้โห เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะ
นั่นดิพี่ชิวรอก็รอ
ไป รอน้ำขิงก่อน
พวกเรา ไปเล่นข้างนอกกันดีกว่าระหว่างรออ่ะ
เอาดิ แล้วเล่นอะไรกันดีอะ
เล่นบาสนะ
เออเอาดิ
ปะเราไปมาไปเล่นกัน
ตามมาตามมา
โอ้โห น้อง ไม่ช่วยเลยเดินตัวปิวเลยเนี่ย
พี่ชิวก็ออกแรงหน่อยดิ
ก็นี่ไง
ออกแล้ว
ก็ถือบาสอยู่
เร็วเร็ว
พี่ออกสุดชีวิตแล้วเนี่ย
โอ้ยเร็วเร็วพี่ชิวค่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยพี่ชิว ขวาขวาขวาเฮีย ซ้ายหน่อยพี่ชิว
ขวาขวา
ตรงนี้เหรอ
เนี่ย
โหนี่ก็สั่งจังเลย
นั่นดิ
โอเคต้องเป๊ะแต่พี่ เราออกมาเล่นมืดๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไรหรอ
เออนั่นดิ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไม่เป็นไรหรอกไฟสว่างซะขนาดนี้อยู่กันทั้ง3คนไม่เป็นไรหรอก
ไม่กลัวแน่นะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหมือนกันเล่นเลยดีกว่า
มาดิ
มา
ขอบอลหน่อยน้อง พี่โชว์ เฮ้ย ชิต้า ชุดยังไงเนี่ย
เอา ก็ไม่ช่วยยาหนูว่า
โอ้โหไปสกายเลย ชิต้าไปเก็บดิ
พี่ชิวแหละ
ชิต้าแหละเป็นคนชุดไม่ใช่หรอ
แต่พี่ชิวเป็นคนปัดนะ
ก็พี่เล่นบาสพี่ต้องการอ่ะชิต้าไปเก็บเถอะ
แต่เป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องนะ
ชิต้าไป
ไปเลยน้องแหละ
เอ้าไงเป็นงั้นน่ะ
แต่น้องเป็นคนชวนมาเล่นน่ะ
ใช่ถ้าน้องไม่ชวนเรื่องนี้ก็ไม่เกิดไปเก็บเลยไปเก็บเลยไปเลย
ใช่ไปเก็บเลยไปเก็บเลย
โอ้โหพี่ดีแสนดี ไกลแล้วน่ะ ไปด้วยกันดิมืดก็มืด
โห ไกลจริงด้วย ตรงนั้นอะถ้าเป็นตอนกลางวันนะมันไม่ไกลหรอกแต่พอตกดึกอะ โคตรไกลเลยอะ ไปพวกเรา ไปด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ชิว ไม่ต้องเดินไปหรอก หนูมีวิธี
วิธีอะไรอะ โอ้โห ชีต้า ต้องใช้ล้อเดียวเลยเหรอ
อ้าวพี่ชิวถ้าเกิดมีเรื่องอะไรน่ากลัวน่ากลัวแปลกๆเราจะได้หนีทันไงแถมไม่ต้องวิ่งให้เหนื่อยฟรีไง
จริงด้วย
แล้วพวกเราไปกันได้ยังอะ
ไป รวมกันเราอยู่
ใช่ แยกกันอยู่ เราตาย
แต่ถ้ารวมกันเป็นหมู่ก็ตายเหมือนกัน ไปกันเถอะ
เอาดิ ไปเก็บดิ
พี่ชิวก็ไปเก็บดิ
ไม่ต้องเถียงกันเลย ไปทั้งหมู่อะ
จ้าเอาเร็ว
เก็บแล้วนะ
จริง
พ่อผี
ผี
ผีหลอกผีหลอก
ใช่แม่ผีหลอก
ใช่แม่ผีหลอก
ผีหลอกจริง
ผีอะไร
ผีหลอกพวกเราแม่
ใช่แม่เป็นตัวเลย
เจอจังๆเลยแม่เจอต่อหน้าต่อตาเลยเจอจริง
เลอะเทอะเป็นยังไงผีอ่ะมันเป็นยังไง ไหนบอกสิ
มันเป็นเหมือนวิญญาณนะแม่เหมือนในหนังอ่ะแม่เคยดูหนังป่ะขาวๆอ่ะ
จริงแม่จริงมาเป็นรูปร่างเลย
ใช่แม่แบบนี้เลย
ใช่แม่ใช่แม่ใช่
แบบนี้ป่ะ
เดี๋ยวเสียงคุ้นๆอ่ะ
นั่นดิ เขาเองเฮ้เซอร์ไพรส์ไหม
อ๋อเมื่อกี้เจ๊เหรอ
เจ๊แกล้งพวกเราเหรอ
นั่นดิแล้วกลับมาตอนไหนเนี่ยทำไมเห็นบอกพวกเราเลย
เอ้าถ้าบอกก็รู้ดิก็กลับมาตอนที่เห็นพวกพี่ชิวอะเล่นบาสอยู่นั่นแหละ
แล้วเราไปแกล้งเขาได้ยังไงเนี่ย
อ๋อก็ตอนที่หนูกลับมาหนูอะเห็นทุกคนออกไปเล่นบาสกันตอนมืดๆก็เลยคิดอะไรสนุกสนุกได้อะก็เลยขอแกล้งนิดหน่อย ทำไมออกมาเล่นบาสกันตอนกลางคืน อย่างนี้ต้องแกล้งสักหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้จังหวะพอดีเลย โดนแน่ วงแตกเลย <laughs> เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ วงแตกกันเลย
อ๋อ เอาไงดีพวกเรา
เอาไงดีน้อง
ทำได้ จักร
<laughs>